เชิญ
วันนี้คณะกรรมการได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะ
ก็แจ้งก็เป็นการสรุปออกมาจากคำสั่งที่ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ไปแล้วครับ
ก็คือ ผู้บัญชาได้กล่าวหาว่า ท่านเลขากบทท่าน อาจจะมีความบกพร่อง ในการสั่งการ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ ไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ที่ท่านมี อันนี้คือเป็นข้อกล่าวหานะครับ คณะกรรมการสอบสวนก็จะต้องหา ข้อเท็จจริง ว่าจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรโดยรับฟังจากทั้งสองฝ่าย ก็คือฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาก็คือท่านชินภัทร ในขณะเดียวกันฝ่ายกล่าวหาก็คือเอกสารหลักฐานทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดขึ้นทั้งในเขตพื้นที่ นะฮะ ที่มีอยู่ที่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่มีท่านปลัดพนิตาเป็นประธานก็ส่งมาให้ 1,444 แผ่นนะครับ เอกสารหลักฐานที่ได้จาก DSI ก็ประมาณ1,000 กว่าแผ่นนะครับส่งมาถึงประธานคือผมแล้วแต่เมื่อวานนี้นะฮะ คณะกรรมการชุดนี้ก็ต้องพิจารณาจากเอกสารหลักฐานชุดนี้ก่อน นะฮะ แล้วก็มันพาดพิงหรือต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงจากใครอีก ก็มีอำนาจที่จะเชิญท่านเหล่านั้นมาให้ข้อมูลมาให้ข้อเท็จจริง ขอเอกสารหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ยจะมีเวลาทั้งหมดใน60 วัน สำหรับการรวบรวม เพื่อส่งสว3ให้กับผู้ถูกกล่าวหาก็คือท่านเลขากบทเพื่อ แก้ข้อกล่าวหา พร้อมกับส่งพยานหลักฐาน ถ้าเป็นบุคคลก็เชิญมา สอบสวนนะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นเอกสารหลักฐานก็ท่านสามารถนำส่งมาได้เลย แล้วเสร็จแล้วกรรมการถึงจะมาประชุม พิจารณาว่า คำ แก้ข้อกล่าวหา ที่ท่านผู้ถูกกล่าวหาส่งมาให้กับคณะกรรมการสอบสวนเนี่ย รับฟังได้ หรือรับฟังไม่ขึ้นตรงไหน ก็จะทำความเห็นเสนอต่อผู้อำนาจสั่งแต่งตั้งก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการ เพื่อวินิจฉัยในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยโดยเหตุที่กรรมการ ชุดนี้ ถูกมอบหมายให้เป็นกรรมการสอบสวนอย่างร้ายแรง ทางวินัยอย่างร้ายแรงเนี่ยซึ่งมีโทษ2ขั้นก็คือ ปลดออกกับไล่ออก ซึ่งพิจารณาแล้วจากหลักฐานทั้งสองฝ่ายเนี่ยเมื่อสิ้นสุดเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้อง60 วันนะฮะ เมื่อสิ้นสุดแล้วเนี่ย ก็อาจจะเสนอทั้ง1ร้ายแรง2ไม่ร้ายแรงหรือ3อาจจะไม่มีโทษเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะฮะที่จะต้องพิจารณากันต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกเท่านั้นเองครับ นะฮะ
อาจารย์
คิดว่ากรอบระยะเวลา
กฎหมายกำหนดเนี่ยห่วงนี้คณะกรรมการสอบสวนมีเวลา 60 วันสำหรับการรวบรวมพยานหลักฐานของฝ่ายกล่าวหา ส่งไปยัง เพื่อรวบรวมส่งสว3ไปยังผู้ถูกกล่าวหา ก็คือส่งไปให้ท่านเลขาชินภัทรท่านชี้แจง
สว3
อัน
60 วันส่งสว3 หลังจากนั้น
ส่งไป ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มีเวลาอีก60วันเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่จะแจ้งผม นะฮะก็สรุปแล้วหมดไป120ขั้นต้นนี้หมดไป15วันแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากกรรมการสอบสวนออกมา
จะประชุมเมื่อไหร่คะนัดต่อไปอะค่ะ
นัดต่อไปอีก2สัปดาห์ครับ
อีก2สัปดาห์ก็คือนัดท่านชินภัทรเอาเอกสารมา
ครับ ไม่ ยังท่านชินภัทรไม่เกี่ยวเลยไปทำงาน60วันเลย
อืมค่ะ
15วันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการสอบสวน
ค่ะที่จะดู
ที่ต้องไปค้นเอกสารทั้งหลายทั้งปวงมาช่วยกันอ่าน นะฮะ
ท่านอย่างนี้อย่างการอุทธรณ์นี่จะเกี่ยวข้องกับเราไหมคะหรือว่าไม่ต้องรอ
อุทธรณ์อะไรอ่ะ
ที่ท่านเลขาอุทธรณ์สั่งตั้ง
อ๋อคือท่านเข้าใจผิดนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านจะอุทธรณ์ได้ก็ต่อเมื่อว่าท่านทักท้วง ว่ากรรมการทั้ง7ท่านเนี่ยเป็นอริกับท่านด้วยกรณีใดๆตามกฎกพ.ซึ่งท่านก็พิจารณาแล้วว่ากรรมการสอบสวนเนี่ยไม่ได้เป็นอริกับท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับท่านทั้งหลาย ดังนั้นท่านจึงไม่ได้ท้วงประเด็นนั้นแต่ที่ท่านส่งข้อมูลมาให้เราผ่านท่านรัฐมนตรีมาเนี่ยคือท่านแจ้งข้อเท็จจริงบางประการ ซึ่งท่านคิดว่า ท่านน่าจะ ไม่ได้รับ คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยน่าจะไม่รับข้อมูลอันนี้ ท่านก็เลยส่งมาให้เราเป็นเอกสารประมาณสัก60หน้า นะครับซึ่งผมก็จะเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการเพื่อ รับเอกสารส่วนที่ท่านชินภัทรส่งมาให้ผมในสัปดาห์ก่อนนี้ เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการสอบสวน นะฮะเมื่อกี้ก็แจ้งท่านแล้ว
อาจารย์ หมายความว่ามันไม่ใช่เอกสารยื่นอุทธรณ์เหรอคะหรือ
ไม่ใช่อุทธรณ์ยังไม่ถึง ขั้นตอนอุทธรณ์ยังไม่ถึงจริงๆแล้วในท้ายคำสั่งสอบสวนนั้นต้องเป็นการร้องทุกข์ต่อกพค.
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ไม่ใช้สิทธิอันนั้น นะก็ยินยอมรับการสอบสวน นะฮะ
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็หมายถึงว่าถ้าผลออกมาก่อนท่านถึงจะอุทธรณ์ได้ใช่ไหมคะอย่างนั้นผลการสอบอะไร
ใช่ถูกต้อง ไปตามกฎกพ.อีกฉบับหนึ่ง นะฮะอันนั้นต้องอุทธรณ์ภายใน30วันนับแต่ถูกลงโทษโอ้โหอีกกี่ชาติก็ไม่รู้
เอ๊ะอาจารย์
ตามตารางเวลาเนี่ยตามตารางเวลาที่กฎหมายกำหนดเลยคดีนี้ ถ้าเดินตามที่กฎหมายกำหนดทุกอย่างทุกประการจะจบประมาณ17พฤศจิกา
อาจารย์แต่ว่าในหนังสือคำสั่งที่ออกคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสืบวินัยร้ายแรงเนี่ยค่ะมันมีทิ้งท้ายไว้ได้ว่าให้สามารถถ้า
มันเคลื่อน จริงๆแล้วตามกฎหมายนะฮะจะต้องใช้คำว่าร้องทุกข์
อืม
แต่ว่าไอ้คำว่าอุทธรณ์ของท่านนั่นน่ะท่านส่งหนังสืออุทธรณ์มานั่นน่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หนังสืออุทธรณ์มันเป็นการส่งข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ข้อที่จริงเพิ่มเติมที่ส่งเพิ่มเข้ามานี่เป็นกรณีไหนคะอาจารย์
เป็นกรณี เป็นกรณีที่ในบันทึกรายงานการสอบสวน ไม่ได้พูดไว้ในบางประเด็น
อย่างเช่นเรื่องบทบาทของการทำงานหรือเปล่าคะอาจารย์ที่ท่าน
ก็อาจเป็นอย่างนั้นทำนองนั้น
อาจารย์ยังถือเป็นอุปสรรคไหมครับในการดำเนินการของทางคณะกรรมการนะครับ
ไม่เลยเนี่ยที่ท่านมาวันนี้เป็นไปตาม แนวตามที่กฎหมายกำหนดเลย กฎหมายกำหนดว่า15 วัน ภายใน15 วันผมเชิญท่านวันที่31ท่านติดเลื่อนมาแล้วก็ให้ผมกำหนดวันใหม่ผมก็กำหนดวันนี้
ก็ถือให้ความร่วมมือใช่ไหม
เรื่องความร่วมมือดีมาก
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะอาจารย์
ดี ผมจะไปดูกันได้ไงกันเป็นพี่เรา
เที่ยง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 
ไม่ใช่
ดูเพลินนี่แหละนะ
ท่านคะอย่างบอกว่าจะเบ็ดเสร็จวันที่ 17 พฤศจิกาก็หมายถึงว่าท่าน
คือหมายความว่ากฎหมายกำหนดว่าให้เสร็จภายใน17
ต้องเกษียณก่อน
พฤศจิกา แต่อาจจะเสร็จก่อนได้
อาจารย์คะถึงแม้ว่าท่านเลขาจะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ยัง
สอบต่อได้ครับถูกสอบอยู่ก่อน
อาจารย์แล้วอย่างนี้โทษทางวินัย
ทางราชการเขาก็ไม่จ่ายบำเหน็จบำนาญจนกว่าคดีจะเสร็จ เป็นไปตามกฎหมายบำเหน็จบำนาญ 2795
และอย่างนี้ถ้ามีโทษอาญาคือโดนย้อนหลังด้วยหรือเปล่าคะ
อาญาไม่มีโทษย้อนหลังอยู่แล้ว
เอาอาญา
กล่าวหาเมื่อไหร่ปุ๊บก็ว่าไปตามนั้น
กล่าวหา
อย่าไปถึงขั้นนั้นกูจะไปคิดร้ายแรงขนาดนั้น ประธานใจฝ่อหมด
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ